อภิสิทธิ์เดินหน้าทำงานการเมืองแม้ถูกขุดเหตุการณ์ปี ห้าสาม คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าการที่ถูกนิสิตจุฬาชูป้ายประท้วงเรื่องการสลายการชุมนุมปี ห้าสาม นั้นไม่เป็นปัญหานะคะ โดยที่เขาเนี่ยเคารพสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ และพร้อมยืนยันว่ามีคำอธิบายและข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ในเรื่องดังกล่าวค่ะสำหรับกรณีที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ ขอให้มีการตรวจสอบและข้อมูลสาธารณะเนี่ยมีอยู่ค่ะ ส่วนความเห็นที่เสนอว่าไม่ควรกลับมาเล่นการเมืองอีกนั้น ถือเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พรรคประชาธิปัตย์ยืนยันจะเดินหน้าทำงานการเมืองที่สุจริตและรับผิดชอบต่อไป โดยมีประชาชนเป็นผู้ตัดสิน พร้อมรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่ได้ทำและพูดไว้ค่ะ คุณอภิสิทธิ์ยังยืนยันว่าจะไม่หลุดโฟกัสนะคะ จากการทำงานและจะใช้เวทีสื่อสาร มุ่งเน้นเรื่องอนาคตและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ติดลมของประเทศ ผ่านการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและนโยบายใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนค่ะ